ท่านท่าน
พอแล้ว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  อุ้ยโทษโทษปลาปลาโทษ โดดไหม ถ่ายถ่ายวีโอกัน
ตัวใหญ่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นใจเย็น
ไม่ขึ้นยังไงมันจะติด ข้างล่างมันลก
เดี๋ยว
นับได้เท่าไหร่ โอ้ขอสับอีกทีได้ไหม
เบาๆเบาอย่าเพิ่งให้มันเล่นกันมั้งหมดแรงแล้วมั้ง
ไม่เล่นแล้วหมดแล้วโอ้โหสับขนาดนี้ไม่ตายก็ดีแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าหลุด
ตักให้ฉันเถอะเดี๋ยวหลุด
ก็เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
ทุ่นทุ่นลอย ชนหัวครับชนหัว
จอยงี้ครับป๋า
ป๋าเห็นโอทูพัทหรือยัง เฮ้ย พอได้อยู่นะ
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็ก
เนี่ยตัวใช่หรือ
เฮ้ยตัวนี้ตัวพ่อยาวลิบเลย
ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวเล็ก
เหรอมีตัวเหรอ
เออ ขอ gripper หน่อยพี่
keeper อยู่นะพันน่ะ
แล้วอีกข้อกอะ
gripper พี่ดู เพราะว่ามันเข้าสวิง
สวย โหไซสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามโลกว่า
วายสี่โล ประมาณสี่โลสี่โลว่าเดี๋ยวช่างดิจิตอลเอา ใน
เก่งหมดนะครับปลาคอกก็เก่ง
เก่งกับปลาไม่ลูกอ่อนได้พวกมึงเนี่ย
ปลาคอกปลาจิบสกิดมา
ปิดกัน โอ้
โอ้หนัก
ยมีไซส์ ใหญ่ด้วยโอ้ย
พอได้ครับ พอได้สนุกละ
ไม่เล็กนะเนี่ยใหญ่ไอ้ไซส์
ไม่เล็กหรอกถ้าไม่เห็นปลาเขาก่อนสิบโลอ่ะ ถ้าไม่เห็นสิบโลก่อนอาจจะไม่เล็กเลย เสือกไปเห็นสิบโลก่อน
สีสวยนะครับ แหมวันนี้ที่วันนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่งตัวครับ แจ๋ว